เราสองคน อาจจะเริ่มต้นมาจากความเป็นศัตรูกัน แต่ถ้าเราปลดความแค้น แล้วดึงเข็มที่อยู่ในใจมันออก เราสองคนยังเป็นเพื่อนกันได้ใช่ไหมคะ
แกพูดถูกไว้เลย ถ้าเราทำอะไรสักอย่างซ้ำๆถึงมันจะล้มเหลว แต่ถ้าเราทำต่อด้วยความรัก ไม่ท้อที่จะทำไปซะก่อน วันหนึ่งมันก็จะสำเร็จเอง
ขอบใจนะเว้ยที่สู้มาด้วยกัน